เราชมตอนกลางวันมาเยอะแล้วครับมาชมยามค่ำคืนมากครับ น้องมิลินนะคันนี้ ระบบฟงระบบไฟก็คือมาจากอู เจ ที เลยครับผม อ๋อ ไฟสเต็ปนะครับเป็นไฟสเต็ปไฟวิ่งไฟลาว ไฟใต้ท้องสีเขียว เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ ไฟสเต็ปไฟสเต็ป โอ้โหสวยงามครับ ได้การเลย ไหนวอลมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนวอลอยู่ไหนอ่ะ เปิดใหม่ดู โอ้ โอ้เสียงดังดีขนาดเลย ของแท้ของแท้ เข้าท่าครับก็ถือสวยไปอีกแบบ นี่นะไม่มีบางบางบางฝุ่นหน้านะ บางฝุ่นหน้ามีอยู่แต่ว่าไม่ได้ใส่นะครับมัน มันเท่เกินอ่ะนะ